สบายดีพ่อแม่พี่น uhm ้องเล็ซีทุกคนสบายดีพ่อแม่ทุกคนกรุ๊บกรุบคนนี้ฮัลโหลเอเ้บดีบารีสิ้นเจ้าเติร์กกะมวยเงยอสบายดีพี่น้องไปสู้ครูทุกคนมัอนี้มาควกกับสองดำทำอลไรแฉแนวคือเก้าพี่น้องมือนี้พาพี่พาน้องมากินปิ้งเป็ดพี่น้องทานปลาเสืออยู่ว่าจ้าปิ้งเป็ดพี่น้องมีตีนปิีศาจทำหมกแตะพี่น้องพักกับทอามากี่ข้าว เามกันพี่น้องเด้อบวลายยาหางเนาะลงมือแล้วบัลยยาหางคือกคือเกือสลัดผักกาดหินเนาะกินผักโอ้ืองรถพี่น้องี่เก้าพี่น้องนี่หมดเก้าพ่อเนี่ยเสแ่เนี่ยบะน้ลงมือลงมือกินทั้งหดพ่อแล้วมัยังถูกเียประดนษอ้เกือบเด็ำนาเลย อึกนิดเดียวเผืงโตนะกินหมดหมดตัวใหญ่ดิดูปลายป่ะดูปลายพี่น้องดูหาี้เนาะข้าวสวยตันมาเต๋นเราซื้อเยอะซึ่รอบเรียกระนุ่มนวลรอบนอกนุ่มในขนมเสื้อเราเมื่อกินน้ำตัล จะบักแดงเด้อมาเด้อเอฟซีทุกคนแซ่บจ้ามาเด้นอนี่ผักขอก็มีสลัดเนาะซดๆเลยพวกสารพิษแต่ว่าสารเคมีเต็ม,ม ปลาแดกยั่วๆจบะบริการ,รที่โต๊ะข้างนอกปลาพี่งนอกไม่นางเบื่อข้างห้องพักข้างนอกทางปลาพยายามท่านกินขออ้าวซอยมาเด้อกินขออ้าวซอยทำกันบวงสดเลยล่ะมือได้น้อยหัว สิดยอนุ uh ่มกโบหอมฮะเป็นอะไรต่อ no? ืเยอะเป็นนองเยอะจ้ามันไหม่สดสดอุ่นๆอย่าง ได mm ้พอนเออนกัดอบุบอเนี่สินเยกัดตอ้ดดึงกินแบบเสือเนียนงเป็ดตำมคงเป็ดตำมขู๊พี่น้องเอาแบบนี้เลยนะเป็ดดำมกแดงบางงจุกบงบกเนน้อ ฝา<ะ>เะเฮ้ยเฮ้ยแน่ขน,นาดน่ะมาเด้วเอฟซีเทพกำลังเข้าส่วนบึง,งกินข้าวอกันแล้ววันนี้ก็เป็นมือม้อพักมื้อพอเนะวันทิชมื้ออื่นก็เริ่มแล้วเหตเุเหตุงานเขาก็ลาเขา้าการแล้ว เดี๋ย่ามึนกับวันจันอีกแล้วคันเจ้าบุกินเจ้าบุกหู้ก็แซ่บเนาะแต่ว่าคันเจ้าได้กินนละวจะจิตใจควบคุมมันได้แต่ว่ามันแซ่บเซยพี่น้องโอโ้โห<ะ>อาจะได้กันแน่น,น้อพี่น้องเนาะสาวเอฟซีนี่เลยไปไหนที่เ<ๆ>ข้ามาแล้วก็บจะเป็นกำลังใจให้พวกเขาได้หนึไล่หนึ่ซ่เนาะหนึ่งไล่หนึ่งเซ่ของฐานมีความหมายต่อพวกเขาอจ้าใดก็อยา่าลืมนะพี่น้องเด้อลืมกดกระดิ่งแจ้งเดือน คือแอั z o o มคลิปใหม่ๆของพวกเขาได้ตลอดนะนี้ก็มาในเมนูปิ้งเป็ดข้าวเหนียวตำหมักแดงแซ่บๆพี่น้องก็ขอคนละลาหนึ่งลายหนึ่งเซลแล้วเนะาะคนใดที่เข้ามาเบินะ่กนะอีกัวขนาดเฮ็ดเนี่ยมีลาว่างเนะาะยามพักผ่อนโดยเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์ยามเยนก็มีเฮียนนะัย่นแต่ว่ามื้อหน้ามีเซง็งเลยเอฟซี FC. ปราศรัยเอฟซีให้กำลังใจเนะี่ยบอกว่าสู้ๆ เซ็งน้ำแต่ไข่เน่าเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อคอยซื้อกิ้งเด้อโสดโสดยูแต่ว่าในหัวใจมีเจ้าของแล้วแบเพื่อเพื่อความบันเทิงว้าวแก้วเซขึเก้าพี่น้องตีน nhớ ừ. ừ. này một kia đây nó mình này chụp đủ đây mà có gì mà cái này <laughs> không bánh bánh à mày ừ. rồi một cắt đây nó, kim đẹp sửa mà chi tự đây sắp rồi liền cái mặt tôi đây là chi cả nọ Yeah. กระเด็กเนาะกินผักเพื่อสุขภาพเนาะกินเพื่องแลเชียน้ำตาปิงปิดที่ว่าเ่บก็ยอมพันสู้เพืองที่ว่าเข้าฮิตกันเสียวเชื่อ,อเพื่องยินพิษกันเนาะเพืองมาเ่บอยากลองได้จากบ้าน

ทำง่ายๆแบบจำนำปีกเนาะปีกเนาะแน่ขนาดะิมก็ใช่ได้จีคายก็ขดดี้เดียด้เดไ๋ยวไ้อีกแล้วผู้นังใกล้ๆอีกขี้เดียก็จะมาแห้งปากเป็ด ปากหรือปาซุกจดเป็ดมอว่าห้องปากมองว่าของซุกมองสับปะรดอะไรมวยมิยม้งเ,เห็นตัวเลือดจะดูเขียวคอมแซม่บเออปากเอฟซีเด้อกำลังรับชมกดไลค์กด like, แชร์เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปเนาะ เขามีมีกำลังใจให้เนี่ยเขมีแห่งสู้เนาะป่อยเริ่มแน่นๆน่นนะเด็กน้องอะไรกันแนวน้อพี่น้องเนาะอย่าลืมติดตามพวกเราเด้อคือเก้าพี่น้องจะดำมั้มเลยเซล ถ,ถ้าเจ้ากินเฟืองแล้วแขนหให้ฮันมากินบุคอยแทนกันไนด้เด้อแล้แงวคมซึยจะหักกับตำรวจแล้วมันปวดใจมาหักกับทหารกันไนด้เด้อบอกเลยว่ามีแต่ความหักดีๆและความจริงใจนี่ล้นวนๆครับบ่มีอย่างไรมีแต่นี้ <laughs> <laughs> มาครบที่นี่แทนแน่ หารที่เจ้าเลน,นี่อ,อาจจะดีวกว่าเศรษฐีที่เจ้าเลนนำอคมเซยแงว้ว <c oughs> หักด้วยเงินคือหักด้วยใจเนาะฝากไว้ให้คิดเสียบไปไปไปาำคมขเอาพรนะขยักเจ้าจนผักกระเดาที่เศร้าคมขนาดหน,านทางมันยังมีซีแยกมันบบเป้งเนาะทั้งสีเจ้าทีแยกทางจา <Wow. S 1> <c oughs> อ่ะพี่น้องอีมแล้วพี่น้องมั่นนี่คือว่าม,ม,มือมดพี่น้องหลายังอย่างส <c oughs> ามสี่ตอนพี่น้องอก็ฮลัลโหลป้ายพะเนกเบื้องหลังพี่น้องอจงไว้เขาหนึ่งอ่ะพี่น้องอย่าลืมเลยพี่น้องเด้อเข้าไปกดติดตามเลยพี่น้องกดติดตามกดมือเปลื่อไล่กดซับตะไข่ของเขาอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบริผาดขี้เป็นไม้ของเราลงในแต่ละมือพี่น้องมือนะว่าอย่างนี้มือนะกดติดตามช่วยช <c oughs> ่วยช่ว <c oughs> <c oughs> ่าพี่น้องเนาะจะได้ก็จะรีวิวไปด้อพี่น้นองเด้อเข้าไปที่ซ่องยูทูปเนาะดำทำเลสแนลจะเห็นพวกเขาเนาะสามนุมมมม่มมีแต่เมนูกินนนั่แหละพี่น้องจะได้ก็ฝากคลิปที่วพวกเขาได้เห็นเนาะถ้าผิดพลาดอะไรก็ขอโทษลก็ไปนำพี่น้องโมส่สุขสุคนเนาะสาวเฟซบุ๊กสาวเอฟซีโม่ทุกคนะอ,อะไรอ้าวถือว่าสานีเราพี่น้องมือนี้ถือว่าไายสุดสุดท้ายก็อวยพรในบุษงควงคือเก้าพี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดขอให<อ>้ได้สิ่งนั้น สําหรับมื้อนี้ขอกลาวสบายดีด